เย้ ทุกคนคะ เราได้เป็น The Winner ของ Baker Competition ในครั้งนี้ค่ะ ดีใจมาก ๆ เลย ได้เงินรางวัลมา 200 เหรียญนะคะ อันนี้เป็นงานที่เขาจัดนะ ก็จะมีคนเอาขนมมา มีคนที่เข้าแข่งขันอยู่ประมาณ 10 กว่าคนนะคะ แล้วก็มีผู้เข้าร่วมชิมแล้วก็โหวตอยู่ประมาณ 40 กว่าคนนะ ของคนอื่นเราก็ถ่ายได้นิดเดียวนะคะ แต่อันนี้จะเป็นขนมส่วนที่ทาง Clubhouse แจกสำหรับงานเลี้ยงนี้นะคะ ก็ตื่นเต้นมาก ๆ เลย เพราะว่าจะมีคนโหวตให้ไหมเออเรื่องของเรื่องอะ่ะ แล้วเราก็ตัดสินใจทำเป็น Banana Honey Butter เพราะว่าเราคิดว่าอเมริกันน่าจะเข้าใจใน taste นี้น่าจะชอบอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็น้องคนนี้นะคะ เขามาจากจีนนะทำเป็น egg tart มาแล้วเขาได้ที่สองส่วนเราคือชนะเลิศที่หนึ่งดีใจมากทุกคนดีใจมากๆ เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ใหม่แล้วก็ดีมากๆเลย มันไม่ได้แค่เราได้ทำในสิ่งที่เรารัก
มันมีเงินรางวัลตอบแทนด้วย
We have the honey butter cake.
และกฎของเขาคือเราไม่สามารถโหวตให้ตัวเองได้ เพราะฉะนั้นเราจะมีคะแนนฟรีๆแค่คะแนนเดียวก็คือสามีของเราเอง งานนี้วัดดวงสุดๆ แต่ก็ทำสำเร็จแล้ว เย้